สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA INNOVA ปี สองพันห้า นะครับ สภาพตามที่เห็นนะครับ อันนี้ขอชี้สภาพนะครับ ปี สองพันห้า แล้วนะครับ เปิดขายสดนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปทดสอบตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถมาเทิร์นที่เต็นท์นะครับ ลองชมดูได้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจหาไว้ใช้งาน จากสภาพที่เห็นก็งามอยู่ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องไปเช็คแล้วครับ สภาพนี้ลองชมดูนะครับ สวยๆเลย ข้างนอกดูสวยนะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในดูก่อนนะครับ ต้องบอกว่าชี้เป้านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่ารถมันสวย ลองชมดูก่อน แต่เบื้องต้นเขาแจ้งมานะครับ ว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือไม่มีชนหนักนะครับ ก็รับประกันให้ได้นะครับ สภาพภายในงามๆแบบนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ น้ำมันล้วน สภาพสวยงามนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย ลองชมดูได้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ตกแต่งลายไม้ ภายในกว้างมากๆครับ ลองชมดูได้ ใครสนใจหาไว้ใช้งานอยากได้ต้องไปตรวจสอบไปต่อรองนะครับ ราคาเขาเปิดมาแบบนี้ ตัวนี้จะมีแอร์ถึงแถวที่สามนะครับ นั่งได้เจ็ดคนนะครับ สบายๆ ลองชมดูได้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้ชี้เป้าและชี้สภาพนะครับ ที่เหลือต้องไปทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ชมจากตาก็เห็นว่าสวยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ มันเป็นปีลึกแล้วครับ เขาเลยไม่จัดไฟแนนซ์ให้ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าใครหารถทรงนี้เอาไว้ใช้งาน ราคาประมาณนี้กับสภาพที่เห็นนะครับ ถือว่าสูสีนะครับ ที่เหลือต้องไปเช็คเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ลองชมดูก่อน พาเพื่อนพาช่างไปทดสอบไปตรวจสอบนะครับ แต่มันเนียนจริงๆเลยนะครับ ต้องบอกว่างามเลยแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ เขาแจ้งมาว่าเป็นมือสามนะครับ ใครซื้อจะเป็นมือสี่แล้ว เพราะว่ารถหลายปีเน้นใช้งานที่เหลือเราต้องไปเช็คสภาพเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้ดูแล้วว่างามทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์จากที่เห็นก็โอเคนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็อะไหล่เยอะครับ ดูแลไม่แพง ที่สำคัญคือมันก็เป็นรุ่นแท็กซี่ครับ อะไหล่มันเลยเยอะ มันดูแลสบายครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ สวยถูกใจเน้นให้ไปตรวจสอบทดลองขับเจรจาราคากันดูเลยนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอ พอดีแวะมาเต็นท์นี้โอ้มีรถสวยๆน่าสนใจหลายคัน เลยหยิบมาฝากสมาชิกนะครับ ใครชอบแบบไหน เล็งชอบจัดไปทดลองขับนะครับ สภาพสวยและทรงดีครับ เขาบอกว่าใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพนี้ตอนนี้แค่เป็นรถตีเทิร์นมาเท่านั้นเอง จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ สวยครับ ลองชมดูไปทดสอบ